สวัสดีค่ะ วันนี้ก้อยพาดูที่ดินนะคะ แปลงนี้ค่ะมีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ 13 ไร่ 60 ตารางวาค่ะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะนส4จค่ะ มีไฟฟ้า มีน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ ผ่านหน้าแปลงเลย หน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้ที่ติดถนนสาธารณะนะคะ ประมาณ 120 เมตรค่ะ แล้วก็ด้านหลังของโฉนดนะคะ จะติดกับลำรางสาธารณะนะคะ เป็นห้วยสาธารณะ ซึ่ง ไม่ได้มีน้ำขังอะไรเงี้ย เป็นแค่ทางน้ำผ่านประมาณนั้นนะคะ มีหินมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้านในก็จะมีช่วงที่ ต่ำกว่าถนนนิดนึง แล้วก็ไปช่วงสูงอะค่ะ เป็นลักษณะดินเนินเขาอะนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ จะอยู่ที่อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ตรงนี้จะห่างจากปั๊มปตท.ตรงสำนักงานที่ดินตาคีนะคะ ประมาณสัก 6 กิโลค่ะ ที่แบบว่าจะขับออกไปถนนพหลโยธิน ถนนตากฟ้าตาคีนะคะ ประมาณสัก 4-5 กิโลค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ถนนด้านหน้าที่ดินนะคะ เป็นถนนหินคุก กว้างประมาณ 6 เมตรค่ะ รถสวนกันได้ไปมานะคะ ห่างจากถนนลาดยางตรงนั้นแค่ประมาณสัก 500 เมตรเองค่ะ แล้วก็มี เสาไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงนะคะ แล้วก็มีท่อน้ำประปาค่ะ ในหมู่บ้านจะเป็นประปาหมู่บ้านนะคะ เลาะผ่านถนนไปเลยค่ะ แล้วก็ จะมีเพื่อนบ้าน แปลงนี้นะคะ มีเพื่อนบ้านด้านหน้าค่ะ ตรงข้ามกันเยื้องๆก็มีแล้ว แล้วก็ ตรงของเราเนี้ยค่ะ ไปหน้ากว้างติดถนนนะคะ 120 เมตรค่ะ แล้วก็จะมีบ้านคนติดกับที่ดินของเราเลยนะคะ มีบ้านคน แล้วก็จะมีบ้านเป็นระยะระยะระยะไป ไม่ได้เปี่ยวนะคะ แล้วก็ที่ดินของเราก็จะพาดูข้างในค่ะ เดี๋ยวก็พาดูสีดินก่อน ดินตรงนี้นะคะ จะเป็นดินประมาณนี้ค่ะ ประมาณดินดำนะคะ แล้วก็มีกึ่งปนทราย โอเค ตรงนี้ค่ะ คือเขาจะทำมันสำปะหลังอยู่ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะปลูกถั่วลิสงค่ะ ถั่วลิสงบางส่วนของพื้นที่นะคะ เพราะว่าพื้นที่มันทั้งหมด 13 ไร่เลย ตรงนี้เราจะเห็นแนวเสาไฟใช่ไหมคะ อันนี้คือจะเป็นระยะนะคะ ระยะร่นของเสาไฟตรงนี้ แล้วก็ที่ดินของเราค่ะ ข้างๆ แนวป่านี้ไปเลยค่ะ แนวต้นไม้ตรงนี้ค่ะ ยาวลึกไปจนถึงนู่นเลยค่ะ ด้านหลังเลย เกือบถึงไหล่ตีนเขาเลยนะคะ แล้วก็ ฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้นก็จะยาวไปเลยค่ะ หน้ากว้างประมาณ 120 เมตร ก็คือเสาไฟฟ้า 3 เสาเลย ด้านในที่ดินนะคะ ก็จะมีช่วงที่ ต่ำประมาณนึง แล้วก็ไปสโลปไปสูง แล้วก็มีช่วงด้านหลังอะค่ะ ก็จะเป็นที่ต่ำ แล้วก็จะมีต้นไม้อยู่ในกลางแปลงบ้างนะคะ มีก้อนหินมีอะไรอย่างเงี้ยบ้างค่ะ แถวนี้ก็ ด้านหน้าเขาจะปลูกมะขามเทศ มีมะขามเทศ มีมันสำปะหลังนะคะ แถวนี้จะนิยมปลูกมันสำปะหลังกันนะคะ แถวนี้ก็จะบอกตรงๆว่า ขุดบ่อไม่ได้ เพราะว่าดินมันไม่อุ้มน้ำเลยนะคะ แต่แถวนี้คือสามารถเจาะบาดาลได้เจอน้ำนะคะ เพราะว่าแปลงฝั่งตรงข้ามก็ใช้เจาะบาดาลทำสวนมะขามเทศทั้งหมดเลยนะคะ ฝั่งด้านขวามือนะคะ ของแปลงที่ดินนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นแนวเขตนะคะ เราจะเห็นแนวต้นไม้ใช่ไหมคะ ต้นสะเดาต้นอะไรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวเขตยาวลึกลงไปเลยค่ะ ตรงข้างๆก็จะมีบ้านคนนะคะ บ้านหลังสีเขียวนี้เลยเป็นเพื่อนบ้านเลยค่ะ ติดกับแปลงที่ดินเราเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนหินคุกอยู่นะคะ เดี๋ยวแพนให้ดูนิดนึงว่าโอเคถนนหินคุกเป็นขนาดประมาณ 6 เมตรนะคะ ที่รถยนต์สวนกันได้สบาย ตรงข้ามก็จะเป็นมะขามเทศค่ะปลูกมะขามเทศกันนะคะ เดี๋ยวก้อยพาดูข้างในนิดนึง แนวเขตนี้ก็คือต้นสะเดาเนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ๆเนี่ยเลาะไปเลยค่ะ แนวนี้เลย แล้วก็ตรงข้ามจะเป็นบ้านคน แล้วก็ด้านในค่ะก็พาดู ด้านในก็จะมีช่วงสูงนะคะ ประมาณนึง แล้วก็มีต้นไม้อยู่ตรงกลางบ้าง มีก้อนหินบ้างนะแถวนี้จะเป็นดินลักษณะดินมีกึ่งก้อนหินมีอะไรบ้างเนี่ยค่ะ แล้วก็ดินก็จะเป็นดินกึ่งดินดำประมาณนึงนะคะ ดินร่วนไม่ใช่ดินเหนียวอะไรเงี้ยนะคะ